สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ อาจารย์คงจะขอพาท่านผู้ฟังย้อนกลับไปสู่เรื่องราวของคดีความคดีหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ถูกจารึกลงในหน้าแฟ้มอาชญากรรมของทางการ หากแต่มันถูกจารึกไว้ในความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวของชาวบ้าน เป็นคดีฆาตกรรมที่ไม่ได้ใช้มีดหรือปืน หากแต่ใช้อาวุธที่มองไม่เห็น อาวุธที่เรียกว่า คุณไสยมนต์ดำ และทั้งหมดนี้ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากกิเลสอันร้อนแรงของมนุษย์เรา นั่นคือ รักสามเส้าครับ เรื่องราวนี้คือ คดีฆาตกรรมอำพราง อาถรรพ์รักสามเส้า และคุณไสยมนต์ดำ ท่านผู้ฟังครับ คนโบราณท่านสอนไว้ว่า ไฟที่ร้อนแรงที่สุดนั้น หาใช่ไฟจากเปลวเพลิงไม่ หากแต่คือไฟราคะและไฟริษยา เมื่อไฟสองกองนี้มันลุกโชนขึ้นในใจของผู้ใดแล้ว มันก็สามารถเผาผลาญคุณงามความดี จนกระทั่งกล้าที่จะกระทำกรรมอันหนักหนาสาหัส แม้แต่การปลิดชีวิตผู้อื่น และเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์เราหันไปพึ่งพาอำนาจมืด อำนาจแห่งไสยเวทเพื่อสนองกิเลสของตน เมื่อนั้นหายนะก็ย่อมบังเกิดขึ้น ไม่เพียงแต่กับเหยื่อ แต่ยังรวมถึงตัวของผู้กระทำเอง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในแถบชานเมือง ซึ่งในอดีตนั้นยังคงเป็นสวนลึกที่ค่อนข้างเปลี่ยว ณ ที่แห่งนั้นมีชายผู้หนึ่งนามว่า เสี่ยธง เสี่ยธงเป็นคนมีฐานะ มีที่ดินสวนผลไม้มากมาย ท่านมีภรรยาอยู่แล้ว นามว่านางสร้อย นางสร้อยนั้นเป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่บ้านแม่เรือน ช่วยเหลือสามีทำมาหากินมาตั้งแต่ยังยากจน จนกระทั่งตั้งตัวได้ ทั้งสองมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ชีวิตครอบครัวของนางสร้อยก็ดูจะอบอุ่นและสมบูรณ์ จนกระทั่งวันหนึ่ง เสี่ยธงได้ไปติดพันกับหญิงสาวคราวลูก นางหนึ่ง นามว่า นางนวล นางนวลนั้นทั้งสาว ทั้งสวย และที่สำคัญคือ ปากหวาน นางเข้ามาในชีวิตของเสี่ยธง ปรนนิบัติพัดวี จนเสี่ยธงนั้นลุ่มหลงจนโง่หัวไม่ขึ้น ลืมสิ้นถึงภรรยาและลูกที่บ้าน ท่านเริ่มปันใจ และปันสมบัติไปให้นางนวลจนหมดสิ้น แต่กิเลสของนางนวลนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นเมียน้อยหรือบ้านเล็ก นางปรารถนาที่จะเป็นหนึ่งเดียว นางต้องการที่จะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างของเสี่ยธง และหนามหยอกอกของนางที่ใหญ่ที่สุดก็คือ นางสร้อย ภรรยาหลวงที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเอง เมื่อการออดอ้อนออเซาะไม่สามารถทำให้เสี่ยธงเลิกกับเมียหลวงได้ นางนวลจึงได้ตัดสินใจก้าวเดินไปสู่หนทางอันมืดมิด นางได้แอบเดินทางไปยังสำนักของหมอผีเขมรจอมขมังเวทผู้หนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าช้าท้ายหมู่บ้าน แล้วว่าจ้างให้หมอผีผู้นั้นทำคุณไสยเพื่อปลิดชีวิตของนางสร้อย หมอผีได้ตกลง แต่ก็ได้ให้คำเตือนไว้ว่า วิชานี้มันเป็นวิชามารนะอีหนู เมื่อของมันออกไปแล้ว มันต้องกิน และหากวันใดที่มึงคุมมันไม่อยู่ มันก็จะย้อนกลับมากินตัวมึงเอง แต่นางนวลในยามนั้น หูตามืดไปด้วยความริษยา นางหาได้สนใจในคำเตือนไม่ ข้าไม่สน ขอเพียงแค่มันตาย เท่าไหร่ข้าก็ยอมจ่าย หมอผีจึงได้ทำพิธี โดยการปั้นหุ่นอาถรรพ์ขโมยเอาเส้นผมและเศษเล็บของนางสร้อยมา แล้วนำมาประกอบกับดินเจ็ดป่าช้า จากนั้นก็ได้ใช้ตะปูตอกลงผีตายโหง ค่อยๆตอกลงไปในหุ่นนั้น พร้อมกับร่ายเวทมนต์กัมปนาทส่งอำนาจมรณะนั้นข้ามไปยังร่างของนางสร้อย และแล้ว คดีฆาตกรรมอำพรางก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ ณเรือนของเสี่ยธง นางสร้อย หญิงผู้แข็งแรงมาตลอดชีวิตก็ได้ล้มป่วยอย่างกระทันหัน นางเริ่มซูบผอมลงทุกวัน ทุกวันผิวพรรณที่เคยผุดผ่องก็กลับดำคล้ำ ดวงตาเหม่อลอย กินอะไรก็อาเจียนออกมาหมด ไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอก็ตรวจไม่พบเชื้อโรคใดๆ หาสาเหตุไม่ได้ ในยามค่ำคืน นางสร้อยจะกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด นางบอกกับเสี่ยธงว่า พี่ ฉันเจ็บ ฉันปวด เหมือนมีเข็มนับพันเล่มมาทิ่มแทงอยู่ทั่วทั้งตัว มันคืออาการปวดที่ตรงกับเวลาที่นางนวลและหมอผีกำลังทำพิธีตอกตะปูลงไปในหุ่นนั่นเอง นางสร้อยทนทุกข์ทรมานอยู่ไม่นาน และในคืนเดือนมืดคืนหนึ่ง นางก็ได้สิ้นใจลงโดยที่เสี่ยธงและลูกก็ได้แต่นั่งร้องไห้ โดยไม่รู้เลยว่า นี่คือฆาตกรรมที่ถูกอำพรางไว้ด้วยคุณไสยที่หาสาเหตุไม่ได้ หลังจากงานศพของนางสร้อยผ่านพ้นไป นางนวลก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนหลังใหญ่นั้นอย่างเปิดเผย นางได้ครอบครองทุกสิ่งทั้งตัวเสี่ยธงและสมบัติทั้งหมด นางคิดว่านางคือผู้ชนะ แต่หารู้ไม่ว่า อาถรรพ์มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นครับท่านผู้ฟัง คืนแรกที่นางนอนในเรือนหลังนั้น ในห้องนอนของนางสร้อย นางนวลก็เริ่มได้ยินเสียงประหลาด มันเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น ดังแว่วมาจากมุมมืดของห้อง มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังทุรนทุราย ดังมาจากใต้เตียง นางเริ่มหวาดผวา แต่ก็คิดว่าตนเองหูฝาด แต่ในคืนต่อๆมา มันก็หนักขึ้น นางเริ่มฝันร้าย ฝันเห็นนางสร้อย มายืนจ้องมองนางที่ปลายเตียง ด้วยแววตาที่อาฆาตแค้น และแล้วสิ่งที่หมอผีเคยเตือนไว้ ก็ได้บังเกิดขึ้นจริงครับท่านผู้ฟัง นางนวลเริ่มมีอาการเหมือนที่นางสร้อยเคยเป็นทุกประการ นางเริ่มซูบผอม ผิวพรรณดำคล้ำ และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ นางเริ่มกรีดร้องออกมาในยามค่ำคืน เจ็บ โอ้ย เจ็บ เหมือนมีตะปูมาตอกข้า เอาออกไป เอามันออกไปจากตัวข้า นางทุรนทุรายอยู่บนเตียง เสี่ยธงเห็นดังนั้นก็ตกใจ พยายามจะเข้าไปช่วย แต่ในยามที่นางกำลังเจ็บปวดจนขาดสตินั่นเอง นางก็ได้สารภาพความจริงทั้งหมดออกมา ข้าเอง ข้าเป็นคนทำมัน ข้าจ้างหมอผีฆ่ามัน แต่ตอนนี้มันกลับมา มันกลับมาตอกข้า ช่วยข้าด้วย เมื่อเสี่ยธงได้ยินความจริงทั้งหมด เขาก็ถึงกับเข่าอ่อน เขารู้แล้วว่าเขาได้นำมัจจุราชเข้ามาอยู่ในบ้าน เขาได้หลงผิดไปรักกับฆาตกรที่ฆ่าภรรยาของเขา เขาพยายามจะพานางนวลไปหาหมอ แต่ก็สายไปเสียแล้ว นางมีอาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว และในที่สุด นางนวลก็ได้สิ้นใจตายในห้องนอนของนางสร้อยนั่นเอง ด้วยสภาพที่ผอมแกร่งและหวาดกลัว ไม่ต่างอะไรจากเหยื่อของนางเลยแม้แต่น้อย นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวของคดีฆาตกรรมที่ถูกอำพรางด้วยคุณไสย กฎแห่งกรรมนั้นเที่ยงธรรมเสมอ แม้กฎหมายบ้านเมืองจะสาวไปไม่ถึง แต่กฎแห่งกรรมนั้นไม่เคยพลาด วิชามารเหล่านี้มันไม่เคยให้คุณแก่ใครอย่างแท้จริง มันเป็นเพียงการหยิบยืมพลังมืดมาใช้ชั่วคราว และเมื่อถึงเวลา มันก็จะกลับมาทวงคืน ทั้งต้นทั้งดอก อย่างสาสม สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ